คุณพ่อของผมเป็นหมอยาแผนโบราณ นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเติบโตในบรรยากาศที่อบอวลด้วยเครื่องสมุนไพรหรือที่เขาเรียกว่าเครื่องยาที่เป็นเหมือนตู้ยาจีนตั้งแต่เล็กๆเลย ผมมีความเข้าใจเรื่องของสมุนไพรไม่ใช่เฉพาะกัญชาไม่ว่าเจตมูลเพลิงหรือว่าไอสมทะเลสมบกต่างๆสมอบกต่างๆผมจะรู้ว่าต้องใช้อะไรยังไงในระดับของของเด็กนะครับ ซึ่งในการเวลาต่อมาอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้ว ผมต้องกราบขอบพระคุณ คุณนกบริพัตรนะครับในฐานะนายกสมาคมวิทยุทีวีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และนายกวงลูกทุ่งที่จัดเป็นโมเดลในมุมผมนะโมเดลที่เป็นมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติในครั้งที่ สิบเก้า หรือ Thailand Herbal Expo นะครับการปั้นแบรนด์ตัวนี้สำคัญ ที่สุดสำคัญอย่างไรเพราะการปั้นแบรนด์ตัวนี้สามารถจะไปออกงาน Thailand Expo ในทั้งเจ็ดทวีปได้นั่นหมายถึงว่าจะพาความเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือภูมิปัญญาเรื่องของสมุนไพรของภาคตะวันออกโดยไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปสู่ชาวโลกเมื่อชาวโลกรู้แน่นอนธุรกิจตามหลังครับโดยใช้ music marketing ไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยของอาจารย์ธนิตศรีกินดีนี่ก็คือความเป็นไทยของตะวันออกหรือการร้องเพลงของของทางบรรดาศิลปินไม่ว่าจะเป็นของมาริโอน่าหรือของศิลปินพี่ๆน้องๆทั้งหมดตัวนี้จะเป็นตัวเดินไป นะครับท้ายสุดสุดท้าย มันจะเป็นเงินที่กลับมาสู่ประเทศไทยอย่างมหาศาลแล้วก็ขอเรียนเชิญพี่เพื่อนน้องทุกคนครับมาที่นี่ครับทุกอย่างฟรีครับจะได้องค์ความรู้เรื่องวิชาการจะได้มา save เรื่องของธุรกิจที่เราจะต้องการยังไงนะครับมีในงานนี้ครบถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในการจัดเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร ครั้งนี้ใหญ่ที่สุดนะครับครั้งที่สิบเก้า
ใช่ค่ะแล้วพอแบบกัญชามันเสรีแล้วค่ะ มันก็มีข่าวค่อนข้างเยอะเลย
ประเด็นอย่างนี้ครับ ของที่ถูกปิดกั้นมาห้าสิบกว่าปี จะให้เขาไปรู้ในชั่วข้ามคืนเป็นไปไม่ได้ ผมถามหน่อยว่าถ้าทำตรงนี้เราน่าจะวิจัยอย่างเป็นทางการคือหนึ่งระหว่างที่เป็น ที เอช ซี ซี บี ดี แอลกอฮอล์และนิโคตินเอา มาทดลองกันเลย นะครับว่าผลที่ออกมานี่ โทษประโยชน์เป็นอย่างไรแอลกอฮอล์ เกิดอุบัติเหตุเยอะไหม กัญชา ที เอช ซี อย่างนี้เยอะไหม นะครับนิโคตินเป็นอย่างไรบ้างแต่ขนาดเดียวกันเราก็ไม่ต่างจากประเทศอื่นๆก็คือว่าอยู่ในการมีกฎข้อบังคับอายุไม่เกินสิบแปดปีหรือไม่ต่ำกว่าสิบแปดปียี่สิบปีต้องบอกถึงคุณประโยชน์และโทษให้สังคมได้รับรู้เพราะมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ต้องปกป้องเยาวชนในชาติให้ได้ทำความเข้าใจแม้แต่ประชาชนทั่วไป นะครับขณะเดียวกัน ให้รากหญ้าเขาได้เปิดประตูได้อย่างแท้จริงซึ่งการที่จะเดินไปเปิดทีเดียวทั้งบานเลยมันคงเป็นไปไม่ได้ต้องค่อยๆเดินเป็น step step อย่างนี้อย่างที่ภาครัฐทำอยู่
มันก็จะมีทั้งคนที่แบบต่อต้านแล้วก็คนเห็นด้วยอย่างเงี้ย
ธรรมดาครับพวกเตะตัดขาก็มีเยอะแหละครับเป็นเรื่องปกติแล้วครับในประเด็นเรื่องของการให้ความรู้น่าจะสำคัญที่สุดนะครับโดยทางกรมแพทย์แผนไทย ถูกไหมครับแพทย์แผนไทยที่จะให้ความรู้กระจายไปในโครงสร้างไปสู่มหาวิทยาลัยไปสู่โรงเรียนทั้งมัธยมอุดมศึกษาแล้วก็ชั้นประถมและชาวชาวบ้านทั่วไปถ้าองค์ความรู้มันไปผมว่าผ่านไปสักรอบหมุนสักปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีคนในสังคมก็จะเข้าใจแล้วว่ากัญชามีประโยชน์อย่างไรและโทษอย่างไรอะไรก็ตามที่ใช้ไปเยอะ มันก็ไม่เกิด ประโยชน์นะครับเป็นโทษเช่นกัน
คืออาจารย์บอกว่าอยากที่จะเน้นให้ความรู้ณตอนนี้ไปก่อนใช่ไหมคะกัญชา
แน่นอนครับให้เป็นความรู้ไปก่อนมันไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้นอย่างที่คิดหรอกครับ ต่างประเทศเขามีมีข้อระบุจำกัดเลยเนาะผู้คนครอบครองปลูกได้กี่ต้นครอบครองได้กี่กรัมแล้วก็ค่าของสาร ที เอช ซี เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อายุต่ำกว่าเท่าไหร่ของเขาชัดมาก ชัดเจนที่สุดเอาอย่างประเทศทางในทางตะวันตก คดีของยาเสพติดเยอะมากปรากฏว่าเขาเปิดเสรีเรื่องกัญชาขึ้นมา ท้ายสุดยาเสพติดคดีอาชญากรรมลดลง ผู้คนไม่ได้ป่วยเรื่องของตรงนั้นเลยเหมือนที่คริสติเนียที่อัมสเตอร์ดัมที่เดนมาร์กก็เหมือนกัน
แต่
เราเอาของเข้ามาใช้กับของประเทศไทย
แต่ของไทยมันยังไม่ชัดเจนหรือเปล่าคะมันเลยแบบว่าข่าวมันเลยแบบค่อนข้างเยอะหลังจากเปิด
อันนี้ต้องต้องวานทั้งพี่น้องสื่อมวลชนเอาข้อมูลทั้งสองด้านเพื่อจะมีการเปรียบเทียบ ขึ้นมาถูกไหมครับ แน่นอนคนก็ตกใจเพราะถูกเป็นผู้ร้ายมาห้าสิบกว่าปีอะอยู่ๆให้ขึ้นมาว่าโอ้ยมันจะดีอะไรยังไงต่างๆมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วถามว่าคนที่กินเหล้าแอลกอฮอล์ที่ตับแข็งตายเป็นเท่าไหร่ใครเคยทำสถิติไหมอุบัติเหตุทุกเทศกาลใครเคยทำสถิติไหมที่ตายจากการดื่มแอลกอฮอล์ผมไม่ได้ว่าเนาะ แต่เป็นเช่นนั้นทำไมไม่ทำสถิติในเชิงทาง research ข้อมูลอย่างชัดเจนว่าระหว่างแอลกอฮอล์ ที เอช ซี ซี บี ดี นิโคติน ให้ผลอะไรอย่างไรโดย ทางแพทย์ ที่อย่างถูกเหตุและผลขนาดเดียวกันกัญชามาแล้วเราดูซิว่ายาที่สั่งมาจากเมืองนอกที่เป็นเคมีมันลดลงไปเท่าไหร่แล้วเราต้องสั่งยานำเข้ามานับเป็นแสนแสนล้าน มันจะลดลงไหม ข้อนี้จะมีประโยชน์กับชาติในการ เรียกว่า save ประหยัดงบประมาณของชาติอีกปีนั้นเป็นแสนล้านเลยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อาจารย์คะมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะก็คืออย่างบางคนที่เขาแบบแพ้กัญชาจนแบบ เข้าโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยอยากให้อาจารย์พูดประเด็นนี้นิด
คนกินเหล้าก็อ้วกเยอะนี่ครับ กินเยอะก็อ้วกเยอะก็เมาแพ้ก็เหมือนกันไม่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นการให้ความรู้สำคัญที่สุด
แต่บางทีคือเหมือนแบบร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แจ้งให้ทราบว่ามันค่ะ
ผม งั้นเราก็ต้องแจ้งครับต้องแจ้งในในในสมาคมผู้ประกอบธุรกิจการอาหารหรือเครื่องดื่มก็ได้บอกว่าอันนี้มีกัญชานะอันนี้ไม่มีนะก็เพื่อให้เขาเลือกได้อย่างนั้นนะครับ
จริงๆอาจารย์เป็นห่วงไหมคะสำหรับคนที่แบบ เด็กหรือว่าคนที่แบบแบบขาดความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยาวชนยังไม่รู้
อันนี้ทางรัฐบาลแล้วก็ในหน่วยงานทั้งหมดต้องเร่งให้ความรู้ไปทุกภาคส่วนในโดยโครงสร้าง พอคนมีความรู้แล้วเขาจะเข้าใจแล้วใช้ถูกแล้วเช่นกฎจราจรก็เหมือนกันทำไมบ้านเรามีทางม้าลายรถยังชนคนตายทางม้าลายอยู่เลยล่ะ คงไม่แตกต่างกันการให้ความรู้แล้วก็ทางสร้างวินัยสร้างความเข้าใจสุดท้ายมันก็จะเดินไปได้ในอนาคตมหาศาลมากเลยนะครับกัญชาเนี่ยสร้างชาติมหาศาลมากในปัจจัยสี่ มหาศาลที่สุดเลยเน้นกลับขอบคุณอีกครั้งของคุณนกบริพัตรนะครับที่จัดเป็นโมเดลมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่สิบเก้าปั้นแบรนด์ขึ้นมาเพื่อไป on tour สู่ชาวโลกสุดท้ายมันก็จะเป็นเงินที่นำเข้าประเทศอย่างมหาศาลพวกผมในนามของศิลปินแล้วก็คือใช้เสียงเพลงที่เป็น music marketing อย่างขลุ่ยอาจารย์ธนิตศรีกินดีนี่เป็นของไทยนะ นำเสียงนี้ไปทั่วโลกได้ ถูกไหมครับเราหน้าที่ของศิลปินก็คือนำเสียงเพลงนำสื่อตรงนี้ไปบอกกล่าวแล้วก็มีความรู้ตามหลังกันไปประมาณนี้แหละครับ